ใส่ตับด้วยแหละ ก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ผงก๋วยเตี๋ยว มีขายตามตลาดทั่วไปนะคะ รสชาติถูกใจ ชอบเปรี้ยวหวานนะคะ ผงก๋วยเตี๋ยวก็โอเคแหละ ผักสีเขียวนี่นิดใช้ผักชีล้อมนะคะ ใส่ไปมั่วไปหมดเลย ผักกาดผักชีล้อมต้นหอม ใส่ทุกอย่างนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเที่ยงนะคะ ที่แรกวันนี้ว่าจะทำปิ้งย่าง ก็ไม่ได้ทำแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่มีแดดเนาะ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อร่อยมากค่ะ ทำเองกินเอง อร่อยเองนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันจ้า นี่ก็เป็นไข่เจียวนะคะ ใส่เห็ดอร่อยมาก ใส่แค่ซอสเข้าไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลย ใส่ซอสเห็ดหอม แล้วเติมผงชูรสนิดนึง แล้วก็ไม่ใช้น้ำมันพืชเนาะ ใช้เนยแทน เขาก็ฮอทดอกเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ กินกับข้าวอร่อย ไม่ห่วงสูตรนะคะ เพื่อนๆจะเอามาลองทานดูก็ได้ค่ะ มันก็จะออกรสชาติขมนิดนึง แต่นิดว่ามันไม่ขมนะ เพราะว่าหรือว่านี้ใส่น้ำเยอะเกินไป ต้มนานไปหน่อยมันเลยไม่ขม อร่อยดีค่ะ ก็จะมีเสียงรบกวนข้างๆเลยนะคะ สามีก็แอมอื้อหืออยู่นั่นน่ะ เขานอนอยู่โซฟาอีกฝั่งตรงข้ามค่ะ หามุมกล้อง <laughs> ใส่น้ำเยอะมากจะทานหมดหรือเปล่าไม่รู้ ไม่หมดไม่เป็นไรค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวไว้ทาน เอาเข้าไมโครเวฟเดี๋ยวทานอีกรอบเย็น ที่บ้านเราน่าจะประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วนะ ตอนเนี้ย เมื่อวานได้ไวน์มา 2 ขวดนะคะ เฉลิมฉลองวันชาติ ฉลองก่อนเลยค่ะ ไวน์แดงนะคะ โอ้ย หกซะแล้ว นี่จะชอบรสชาติเนี่ย อร่อยดี รู้สึกว่าทานแล้วมันไม่ปวดหัวเนาะ แต่บางเนี่ยยี่ห้อเนี่ยค่ะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบเนาะ แล้วแต่ ราคาก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 150 โครนนี่แหละ น้ำผลไม้นะคะ สุดยอดเลย กินกับเกาเหลาหมูใส่ตับหมูด้วยนะคะ ใส่ลูกชิ้นด้วย แค่น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาก็อร่อยแล้วค่ะ ไอ้ผงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะคะ ถ้าเจียวกระเทียมใส่เนาะ เจียวกระเทียมหอมๆมันก็จะอร่อย มันก็จะมีอรรถรสกว่านี้ แต่ว่าขี้เกียจอะใช้หอมเจียวเอานะคะ ลองทำหลายๆคลิปนะคะ มีคลิปกินบ้างเที่ยวมั่ง ตามภาษานะคะ ทำคลิปกินเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวอ้วน มาพูดเรื่องการทำ YouTube ค่ะ นี่ก็ไม่รู้เนาะ บางคลิปแต่คลิปสั้นๆน่ะ คนดูอย่างเยอะเลย แต่บางทีคลิปยาวๆก็ไม่ได้ ไม่มีคนดูนะคะ เปรียบเทียบกันอะทำคลิปสั้นนะ เอาลงไป 3-4 วันดูชั่วโมง ได้ 8 ชั่วโมง คลิปสั้นไม่ถึง 1 นาทีนะคะ แต่พอคลิปยาวประมาณ 10 นาที 20 นาทีได้แค่ 2 ชั่วโมง เมื่อเทียบกับระยะเวลานะคะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็มีบ้างเนาะ ทำคลิปสั้นคลิปยาวสลับกันไป น่าจะอยู่ที่ว่าคลิปสั้น ใครๆก็เปิดแป๊บเดียวคือเปิดแล้วแบบว่า เหมือน 1 นาที 1 นาที คนละ 1 นาทีอย่างเงี้ย มี100 คนมันก็ได้เยอะเนาะ เผลอๆมันฟุก เปลี่ยนแผนแล้วค่ะ ทำคลิปสั้นคลิปยาวสลับกันไปดีกว่า แต่ว่าเราก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ คลิปสั้น ก็เปิดให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์หรือว่า คนอื่นมาคอมเมนต์เนาะ แล้วเราก็กลับไปดูของเขา นิดไม่ลืมนะคะ ใครที่มาคอมเมนต์นิดกลับไปหาไปเยี่ยม แต่ว่านิดก็ไม่รู้นะว่า มาพูดเรื่อง YouTube นะคะ ว่าทำไมซับถึงหลุด นิดไม่เข้าใจค่ะ คือ นิดดูนะ ดูคลิปเปิดในคอมอะ เวลาที่เราจะเป็นเพื่อนกัน เราจะจับมือกันใช่ไหมคะ ครั้งแรก ก็จะเปิดไปคลิปยาวๆเลยอะสมมติว่าพี่เขาลง 20 นาที เอายาวให้ 20 นาที เปิดไป 2 คลิป 2 คลิปไม่รอดค่ะ 40 นาทีไม่รอดนะคะ กลับมาสัก 2 วัน หลุดไปแล้วค่ะ เข้าไปดูงงมาก แล้วมันต้องทำยังไง มันต้องเปิดหลายๆคลิป อย่างน้อย 3 4 5 ยิ่งดี ถ้า 5 นี่ไม่หลุดเลยค่ะ บางทีเราก็ไม่ได้จดไว้เนาะ เราก็แต่ว่าเราก็จะจำได้แหละว่าเราไปมาแล้วแล้วมาอีกครั้ง อ้าวทำไมหลุด แต่ว่าถ้าคนใหม่ใช่ไหมคะ เพื่อนคนใหม่ที่เข้ามา แล้วมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป คือเราก็เยี่ยมกันไปเยี่ยมกันมากลับกันไปกลับกันมา ถึงมันหลุดเราก็คลิกเข้าไปใหม่ มันก็กลับคืนมาใหม่นะคะ อย่างนิดทำนิดหลุดไป 6 คน แต่ว่านิดกลับไปดูคลิปวิดีโอเขา เสร็จแล้วมันก็เด้งกลับมาอีก 6 คน แต่ว่านี่ไม่เข้าใจว่า YouTube เขาทำอะไร ไม่เห็นเข้าไปดูหลังบ้านนะคะ ไม่เห็นว่าเขาคลิกว่าเขามาติดตามใหม่ แต่เขาติดตามครั้งแรกน่าจะ YouTube ตัดออกเอง เสร็จแล้ว พอมาอีกวันหลังใช่ไหม พอเราเข้าไปย้ำคลิปของเขาอะมันก็เด้งขึ้นมาอีก งง ไม่รู้เลยว่ามันยังไง แต่เราก็ทำไปละค่ะ อยากได้ยอดได้ทั้งซับเพิ่มได้ทั้งวิวเพิ่มก็ดีใจเนาะแต่ละวัน บางทีวิวเยอะก็ใช่ว่าชั่วโมงจะได้เยอะนะคะ เราก็ต้องทำงานด้วยแหละ กลับไปดูกลับไปคอมเมนต์คลิปของเพื่อนๆ ถ้าเราอยากได้ชั่วโมงเยอะเนาะ แต่ถ้าใครแบบว่าเปิดชั่วโมงแช่ไปเลยก็ได้ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ นี้จะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พอดีว่าแบตเตอรี่หมดนะคะ เลยพูดคุยกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ฝากกด
Kanalen samtidigt som du underhåller.
ไลค์ Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นจะför det.